นี้เรามาที่หน้างานครับเป็นหอพักทวินอยู่แถวติวานนท์นะครับโดยลงเครื่องกดน้ำบริสุทธิ์จาก PST Marketing พร้อมกับเครื่องซักผ้าแบบสแกนจ่ายด้วย QRcode ซึ่งเป็นขนาดถังใหญ่ทั้งหมดจำนวน สี่ เครื่อง เรามาดูการทำงานของเครื่องกดน้ำสะอาดของเรากัน ซึ่งหน้าปัดของเครื่องกดน้ำของเราจะบอกเวลา สามารถที่จะหยอดเหรียญได้ทั้งเหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และสิบบาทคละกัน หรือจะสแกนจ่ายด้วย QRcode ก็ได้ ซึ่ง QRcode ของเราสามารถจะกำหนดราคาได้ อาจจะเป็นการสแกนหนึ่งบาท หรืออาจจะเป็นสองบาท หรืออาจจะเป็นสามบาท หรืออาจจะเป็นสี่บาท เลือกราคาตามที่ท่านต้องการ อาจจะสแกนครั้งละสิบบาท แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำครั้งละหนึ่งลิตรก็ได้ สมมุติตอนนี้ผมกดไปที่ตำแหน่งสี่บาท จากนั้นผมก็แตะที่ตัวราคา มันจะกลายเป็น QRcode ขึ้นมา เมื่อมันเป็น QRcode ขึ้นมาเราก็เอาโทรศัพท์มาสแกนจ่าย เมื่อสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็พร้อมที่จะจ่ายน้ำเป็นจำนวนประมาณสี่ลิตร ซึ่งท่านสามารถกดจ่ายน้ำให้ไหลออกมาครั้งละหนึ่งลิตร หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สะดวก ซึ่งเครื่องของเรา มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะเหนือกว่า ก็คือด้านหน้าของเราจะเป็นวัสดุที่ไม่ซีดเหลือง ใช้ไปนานๆ แม้ว่าจะผ่านไปหลายๆปีก็ยังคงขาวใส ด้านข้างก็จะไม่ซีด เพราะว่ามีการใช้สารกัน ยู วี ใส่เอาไว้ ทำให้ตู้ดูสวยสดใสตลอดเวลาแม้ว่าจะใช้งานผ่านไปหลายๆปี ตู้น้ำมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือถ้าไปซื้อตู้ราคาถูกหรือตู้คุณภาพต่ำ มีข้อดีประการเดียวในตอนแรกก็คือซื้อราคาถูก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนไทยเวลาซื้อของมักจะเลือกของราคาถูกโดยไม่สนใจคุณภาพในระยะยาว ถ้าตู้น้ำด้านหน้ามันเหลืองซีดเก่า ข้างๆซีด คนเขาจะรู้สึกว่าตู้มันสกปรก เขาจะไม่มากดน้ำอีก เพราะเขาจะรู้สึกว่าน้ำในตู้สกปรก เราจะไม่สามารถสื่อให้เขารู้ได้เลยว่า ตู้ที่ข้างนอกมันเหลืองซีดเนี่ยน้ำจะสะอาดคนไม่เชื่อ แต่ถ้าตู้น้ำที่มันดูสะอาดสดใสอยู่อย่างนี้ต่อไปหลายๆปี จะสื่อให้คนทราบว่าน้ำภายในตู้สะอาด และทำให้คนมาใช้บริการ เมื่อคนใช้บริการก็จะทำให้เจ้าของเครื่องมีกำไร อันนี้เป็นข้อดีของตู้น้ำจาก PST Marketing ซึ่งสามารถจ่ายได้ด้วยการหยอดเหรียญ และหรือจ่ายได้ด้วย QRcode QRcode ของเราไม่จำเป็นต้องเสียค่าธรรมเนียม สแกนจ่ายแล้วเข้าบัญชีเจ้าของเครื่องโดยตรงนะครับ แต่นี้เราจะมาดูเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าของเราจะมีทั้งหมด สี่ เครื่อง ซึ่งสถานที่แห่งนี้ลงเอาไว้ สาม เครื่องแรกเป็นเครื่องที่สแกนจ่ายด้วย QRcode ส่วนเครื่องสุดท้ายเผื่อเอาไว้สำหรับคนที่ใช้ QRcode ไม่เป็นเอาไว้หยอดเหรียญซึ่ง QRcode สามารถตั้งราคาได้ตามที่เจ้าของเครื่องต้องการอันนี้เป็นเครื่องขนาด สิบหก กิโล ซึ่งตั้งเอาไว้ที่ สามสิบ บาทก็จะมีราคา สามสิบ บาทและเมื่อเราแตะที่ราคาก็จะปรากฏเป็น QRcode ขึ้นมา ผู้ใช้บริการเอาโทรศัพท์มาสแกนจ่ายเมื่อสแกนจ่ายเสร็จแล้วสามารถปิดฝาภายภายหลังก็ได้เมื่อปิดฝาลงไปปั๊บไม่ต้องกดปุ่มใดๆเครื่องจะทำงานเองโดยอัตโนมัติถ้าหากว่าเปิดฝาขณะซัก และปิดฝาลงเครื่องก็จะทำงานต่อเนื่องโดยอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มใดๆเครื่องของเรามีระบบซักแรงทำให้ผ้าสะอาดกว่ามีระบบปั่นแห้งแรงทำให้ผ้าแห้งกว่าสามารถเอาผ้าที่ซักเสร็จแล้วไปตากแดดและเอาไปใช้งานได้เลยสินค้าของเราผลิตโดยเน้นคุณภาพสูงซื้อไปแล้วใช้ได้ทนทานนานหลายๆปีโดยไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจเจ้าของสนใจอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าคุณภาพสูงจากผมดร.ธนาวัฒน์ติดต่อสอบถามโดยการสแกน QRcode ท้ายคลิปหรือโทรไปคุยกับผมโดยตรงที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แต่อย่าโพสต์ถามรายละเอียดหรืออย่าโพสต์ถามราคาใต้โพสต์นะครับเพราะว่าใต้โพสต์นั้นระบบของอินเทอร์เน็ตจะไม่แจ้งเตือนเราบางทีเราจะไม่เห็นว่ามีการถามมาในโพสต์ให้โทรหาผมโดยตรงหรือสแกน QRcode แล้วโทรคุยผ่านไลน์กับผมโดยตรงได้